นี่ก็คือลำโพงตู้ลำโพงโมบายสปิคเกอร์นะครับยี่ห้อ เอส เอ็ม ซี นะครับนะโอ้ช่างวิทย์ เลิงนกทาจะทำการซ่อมแซมนะครับ อาการเปิดดังตุ๊บตับ แล้วไฟก็ไม่เข้าแฟลชไดรฟ์ก็เล่นไม่ได้นะครับต้องสุดยอดแน่ๆเลยนะเพื่อนนะเรามาดูกันว่ามันจะเป็นเพราะอะไรนะครับ ทำไมมันถึงใช้งานไม่ได้ โอ้ยหักไหลนี่หอดตะแกรงลุงสีวันนี้ฮะ ยี่ห้อ เอส เอ็ม ซี นะครับเพื่อนเนี่ย เอส เอ็ม ซี เอ่อมันเป็น เป็นรุ่นไหนเดี๋ยวดูก่อนนะครับ โอ้เขาให้ไปดูที่กล่องสินค้านะรุ่นสินค้า หมูประเทศจีนไม่น่าล่ะนะครับ มาดูคำเตือนด้วยนะครับอันตรายจากไฟฟ้าช็อต ไม่ได้ ไม่ได้ ก็วางสัก วางซ่าน จีนนะทางเถื่อ นี่เห็นไหมระบบเสยงอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม เอาอีหลีได้ไหนนี่ระบบเสยง ก็นี่เด็ <laughs> โอ้ยคักไหล เนี่ย พี่เอกไม่โทรหายหมดเลยไวยากรณ์ไทยนี่ถ้าถ้าถ้าสะกดผิดผิดนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ เสยงกองเนี่ยอะไรไหมเนี่ยเห็นไหม ปดเป็ดอะไรเนี่ยเห็นไหม อะไรเนี่ยแหลงใจแหลงใจไฟอะไรเนี่ย แสงสว่างอะไรปดเป็ดอะไรเนี่ยเห็นไหม โอ้จีนบ่นี่ โอ้มาแต่จีนเนาะแปลเป็นไทยแล้วเป็นแบบนี้นะฮะ อ่ารุ่น <laughs> เจ แอล สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับวงเล็บ เอส หนึ่งห้า เอ นะครับ โอเคนะครับอาการก็คือเปิดแล้วดัง เอ่อเป็ด เป็ดแล้วดังตับนะครับแล้วก็ไม่มีไฟขึ้นตรง เอาคือว่าเป็นอีกล่ะ เอ่อต้องเร่ง เร่งระบบเสยงก่อนนะครับ อ๋อบ่เป็นซ้ำโอเคนะครับ <laughs> ปาร์ตนะครับข้างในเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนครับ โอ้โห เอ็ม พี สาม มันเปิดไม่ติดด้วยนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ อืม มันใหม่หรอวะไอ้ ต้องวัดดู เรกูเลตมันด้วยนะพูดถึงนะ เดี๋ยวต้องหามิเตอร์มาแล้วล่ะ เวลาจะใช้มิเตอร์วัดไฟพวกนี้นะเพื่อนนะเราก็ต้องเอามิเตอร์ของเราเนี่ยจับเส้นกาวนะเพื่อนนี่เส้นอย่างนี้นะครับ กาวนะครับกาวของเครื่องแท่นเครื่องนะครับ จะเห็นอยู่ นะครับหรือว่าเป็นขั้วลบมาจากแบตเตอรี่นี่ก็ได้นะครับกาวเส้นกันเลยนะครับนี่เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็ได้นะครับ แล้วทีนี้เราก็ จะได้ตรงที่จะไปวัดไฟนะเพื่อนนะ บางคนสงสัยว่ากาวมันอยู่ตรงไหนนะครับก็เป็นขั้วลบของแบตเตอรี่นะเครื่องพวกนี้นะครับ มาจิ้มจิ้มไว้แถวๆนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นนี่นี่ตัวนี้มันก็ก็น่าจะได้อยู่นะลวดเส้นนี้นะ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการค้นหาจุดเสีย หลักใหญ่ใจความมันอยู่ที่การค้นหาจุดเสียนะครับเพื่อน ถ้าหาจุดเสียเห็นแล้วมันก็ซ่อมได้นั่นแหละถ้ายังหาจุดเสียไม่เห็นมันก็ไม่รู้จะไปเปลี่ยนอะไรตรงไหนก็ นี่แหละครับหลักใหญ่ใจความก็คือการค้นหาจุดเสีย เครื่องนี้มันเปิดแล้วมัน อืม เปิดไม่ติดนะครับเปิดแล้วมันมีเสียงดังปุ๊กปักเอ๊ะแต่นี้ทำไมมันเออนี่ไงกดตุ๊บตับอยู่เนี่ยนะครับ ก็แค่นั้นเองนะ แบตมันหมดหรือเปล่านะครับเราก็ต้องมาดูด้วยลำโพงพวกนี้นะครับ แบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับอยู่นั่นมันอ่อนหรือเปล่านะก็ดูก่อนและดูแรงดันแบตเตอรี่นะครับขั้นตอนมันนะครับ มีไหม โอ้นั่นไงถ้าเปิดเครื่องแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่เปิดแล้วนะครับ ยังมีเท่าเก่าอยู่เลยนะสิบสองโวลต์นะครับ นี่ก็คือวัดไฟจากแบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆแล้วทีนี้ก็ลองมาดูที่วัดไฟมาเลี้ยงตรง เอ็ม พี สาม บ้าง เพราะ เอ็ม พี สาม มันไม่ขึ้นนะตัวหนังสือตัวอักษรไม่ขึ้นก็ดูตรงไหนบ้างนะครับก็ดูตรง ไอ ซี นะ ไอ ซี มันอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ถอดออกก่อนก็ได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นน่าจะเป็นสายไอ้รีโมทอินฟราเรดเซนเซอร์นะตัวนี้นะ ตัวนี้จะมีไฟสิบสองโวลต์นะครับมาที่ ไอ ซี นะเปิดเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ จับกาวไปเส้นหนึ่งกาวก็อยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับมันเป็นเหล็กๆอยู่เนี่ยนะตรงนี้ก็ได้นะตรงเหล็กเนี่ย แล้วก็วัดตรงขาเข้าของ ไอ ซี ขาหนึ่งของ ไอ ซี มีไหม ไม่เห็นมีเลย เออไม่เห็นมีเลยนะครับนะ แล้วทีนี้ก็ดูไฟจากแบตเตอรี่มันก็มาแล้วนะเออแปลกเว้ย แปลกจริงๆเลยผ่านสวิตช์มาได้ไหมครับ เออมันก็ผ่านมาได้นะโอ้ทีนี้มันไปหายไหนล่ะครับทีนี้โอ้ยก็หายากทีนี้มัน จริงๆแล้วมันน่าจะโผล่มาตรงนี้เลยนะผมจะได้ง่ายหน่อยทีนี้เราก็ตามดูนะครับเพื่อน การตามดูก็ตามดูว่าเออไฟจากแบตเตอรี่มาผ่านสวิตช์นะครับผ่านสวิตช์ตัวสีแดงเนี่ยแล้วทีนี้มันไปไหนต่อ เราก็ตามไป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  มันหายจากจุดไหนนะครับ ทีนี้ผมก็คงจะต้องทำแบบนั้นล่ะนะครับป๊าดโถ ไล่ทำไทยอยู่บ้านเฮ็ดจังได้ล่ะพี่น้องอืม ตามดูก่อนนะครับเพื่อนนะเดี๋ยวผมตามก่อนนะ ผมคงจะต้องแกะตัวนี้หรือตัวนี้ออกมาแล้วก็มาตามดูแล้วตัวไหนเสียผมจะเล่าให้ฟังนะอืมมุมกล้องก็ไม่ได้ด้วยอะไรด้วย ตามหาก่อนนะ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะเผื่อเพื่อนได้ซ่อมนะครับ เป็นแนวทางไป มองด้วยสายตาครับเห็นมีตัวต้านทานมันแตกอยู่นะครับเพื่อนๆ ก็นี่ไง สี่จุดเจ็ด โอห์มนะตัวนี้เนาะ มันแตกอยู่ผมก็เลยเห็นละ เออดีเว้ย <laughs> เห็นง่ายเห็นง่ายนะครับ ไฟไม่เข้า สี่จุดเจ็ด โอห์มตัวนี้แตกอยู่น่าจะใช่นะเพราะว่าตัวนี้เขาจะแบ่งไฟสิบสองโวลต์นะครับ มามาที่ ไอ ซี นี่เนาะ ซึ่งเป็น R field นะครับ สี่จุดเจ็ด โอห์มเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนดีกว่านะครับ ไม่ใช่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะ สี่จุดเจ็ด นะครับ สี่ อาร์ เจ็ด นะมันแตกนะตอนนี้ ตาต้องดีด้วยนะนี่นะนะครับ โอ้ยตาผมก็มองมาเห็นพอดีนะ นะครับ ยังไม่ได้ใส่แว่นเลยยังเห็นเลยนะครับมันเห็นเลยนะครับ ตัวหนังสือมันจะหายนะถ้าเพื่อนสังเกตนะครับ สังเกตดูแล้วมันมันตัวหนังสือมันจะหายไปนะ อ่าอย่างเช่นนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ เพื่อนก็จะเห็นเป็นขาวๆอยู่นี่ใช่ไหม นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันซูมได้อีกไหมเออได้ได้ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือหายเลยเนี่ย เบอร์หาย ตัวนี้เบอร์อยู่ นะครับขาวๆเนี่ยครับ นี่เนาะนี่เนาะโอ้ยกล้องก็ไม่โฟกัสเลย เออนี่ไง ตัวนี้นะ เห็นไหมนะครับ ก็คงจะนี่แหละครับ เปลี่ยน บางทีมันก็ไม่โฟกัสในกล้องผมเนี่ยนะครับ บางทีผมก็ไม่ได้ดู นะครับ บางทีก็ดูก็เห็นมันไม่โฟกัสก็แก้ไขอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้มัน หลุดออกมาแล้วนะ แฮ่นะครับ อุ้ยไม่เห็นนะ <laughs> เห็นนะครับ เดี๋ยวผมใส่ R ตัวนี้ใหม่นะครับ เราจะเอา R สี่จุดเจ็ด โอห์มใส่เข้าไป ผมไม่มีเป็นชิปนะ ไอ สี่จุดเจ็ด เนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องเอา R สี่จุดเจ็ด โอห์มตัวทั่วไปใส่นะครับ คืออะไรมันหลากหลายนะครับเพื่อนๆ อะไรมันหลากหลายแล้วทีนี้เนี่ย การสำรองอะไหล่ไว้ทุกรูปแบบเนี่ยมันก็โอ้โหเป็นไปได้ยากมากเลยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้แบบนั้นแหละนะครับ นี่นะ เหลืองม่วงทองทอง ตัวนี้ก็จะเป็นค่าความต้านทาน สี่จุดเจ็ด โอห์ม ตัวนี้ครึ่งวัตต์นะครับ ครึ่งวัตต์ เออตัวต้านทานก็จะเรียก ขนาด เออมันจะมีอยู่สองค่าที่เขาจะต้องถามเรานะ เวลาไปซื้อที่ร้านอะไรนะครับ เอ่อหนึ่งเลย ความต้านทาน ความต้านทานที่ตัวต้านทานนั้นๆน่ะค่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตามด้วยขนาดของตัวต้านทาน ซึ่งเรียกว่าเป็นวัตต์นะครับ เนี่ยครึ่งวัตต์ ครึ่งวัตต์นะตัวนี้ นะครับ ขนาดนี้แหละครึ่งวัตต์ ถ้าเป็นใหญ่กว่านี้ก็จะเป็นหนึ่งวัตต์สองวัตต์สามวัตต์ห้าวัตต์อะไรก็ว่าไปนะครับ นี่นะครึ่งวัตต์นะครับ เล็กกว่านี้ก็ เอ่อหนึ่งส่วนสี่ อันนี้มันหนึ่งส่วนสองหนึ่งส่วนสี่เล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งส่วนแปดก็เล็กลงไปเรื่อย นะครับ ตัวนี้ก็เอาใส่อย่างนี้เลย ไม่มีขั้วนะครับพวกตัวต้านทานใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เป็นตัวต้านทาน R-fill เราจะจงขายาวๆหน่อยก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะใส่เข้าไปให้มันสั้นๆ ก็แล้วแต่นะครับ พื้นที่มันเยอะอยู่ ตู้ลำโพงทั้งตู้นะ มันใส่ตรงไหนก็ได้ หรือ บัดกรียากหน่อยก็ต่อเป็นสายออกมาห้อยไว้แถวนี้ก็ยังได้เลย ได้หมดนะครับ มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ แล้วก็ค่าความต้านทานตัวนี้นะครับ เพื่อนสามารถใส่ได้ตั้งแต่หนึ่งโอห์มเลยนะ จนถึงห้าโอห์มเลยนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ มันเป็น R-fill นะ ใส่ได้ไม่เปงปังหาเลย ได้ก็เอาแหละ R จำกัดกระแส R fill ใส่ได้นะครับ ไม่ใส่ตรงนี้ละนะครับ ผมก็จะมีปากคีบปากหนีบ เอ่อเขาเรียกว่าไอ้ครีม ปากขี้เกียจนะครีมปากจิ้งจกปะนะนะครับนี่แหละนะครับ ผมก็ใส่อย่างนี้ก็ได้นะเพื่อนนะ กดจีปุ๊บ จีปุ๊บ โอ้เสร็จแล้วเนี่ย แล้วทีนี้ก็ล้างนะล้างก็พับมานี่ นะครับมันก็อย่างนี้แหละแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากเลยใส่ยาเนี่ย ไปลำไรมันพี่น้องมันใส่ได้อยู่ เนี่ยล้างก็เอาทินเนอร์นี่นี่นี่มาใส่สำลีแบบนี้นะครับตัวนี้ก็ขวดทินเนอร์ ขวดทินเนอร์อย่าสะอาดเด็ดขาด เห็นเก่าๆอย่างเงี้ยสุดยอดถูกต้องแล้วสะอาดมากไม่ได้นะเดี๋ยวสายเป็กมากินอีกเดี๋ยวบอกว่าเป็นน้ำเป็นอะไรมากินมันไม่ไหวนะ ยิงเขียวกีกสีกยิงยากล่างท้องกันอีก เป็นคดีอีกเลยค่ะเขาไต่โอ้ย ว่าประมาทจังสันจังสี่อีกได้พี่น้อง โอเคนะครับนี่แหละมีแค่นี้แหละเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวลองดูหน่อยจะมีไฟเข้าไหม นะครับ เปิดที่แรกมัน มันไม่ติดนะเดี๋ยวลองดูนะครับทีนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ เปิดสวิตช์ที่แรกมันไม่ติดแต่มันดังปุ๊กปัก ทีนี้มันจะเป็นยังไง ยังต้องต่อสายพวกนี้ก่อน สายไม้ยังไม่ต่อก็ได้ ต่อแล้ว โอ้ติดแล้วนี่ไง
A U X mode.
นี่ไงติดแล้ว เห็นไหมเห็นไหม ติดแล้ว เออเข้าทางเราแล้ว เริ่มไม่โง่แล้ว อู้ คักเลย อ่านะครับดูดูดูอ่านไหมแฟลชไดรฟ์เนี่ย อ้าวเสียบแล้ว อ่านไหมครับ
Play by U S B drive.
โอ้ยอ่านอยู่อ่านอยู่ แล้วทีนี้ก็
A U X mode.
พิจารณาการ volume ต่อไปเพื่อนจะล้างหรือว่าเพื่อนจะ เปลี่ยนก็แล้วแต่นะครับในกรณีนี้นะครับค้นหาจุดเสียเจอแล้ว แฟลชไดรฟ์ไม่เล่นนะครับตัวอักษรไม่ขึ้นดูตัวต้านทาน สี่จุดเจ็ด โอห์มตำแหน่งนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆสุดยอด สุดยอดขนาด เดี๋ยวผมล้าง volume ลองดูก่อนถ้าล้างไม่ได้ผมจะเปลี่ยนแล้วก็จะเก็บ เข้าให้เรียบร้อยแล้วลองเครื่องครั้งหนึ่งนะครับ ค้นหาจุดเสียเจอแล้วก็สบายใจนะครับทีนี้ อ่าแล้วทีนี้นะครับผมก็ประกอบเข้ามานะครับเพื่อนๆอ่าเปิดยังไงวะเออเปิดอย่างนี้นะ แหมมันก็มีตัวอักษรขึ้นนะครับฮีนะครับนะฮีเออ
A U X mode.
เอามันเสียบจากไหนวะไล่ได้เป็นไล่ได้โอไล่นี้นะครับโอ้ย มันเสียบ พวกเขากันเด้
Play by U S B drive.
เห็นบ่มันร้องเพลงได้แล้วพี่น้อง เปิดโดนไลน์ก็บ่ได้ผิดลิขสิทธิ์เพิ่นนะครับ เพราะว่าหยังครับ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลิขสิทธิ์เพิ่นเด้ครับบ่ได้ไปเฮ็ดนำเพิ่นเขาเจ้าเพิ่นเฮ็ดมาเฮาเปิด
กะผ่านอีหยังมาหลายแล้ว
แม่นอีหลีนั่นล่ะผ่านหยังมาหลายล่ะพี่น้องเอ้ยคันบ่แม่นหนังหำนี่มันขาดแต่โดนล่ะพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นบ่
อีหลีนั่นแหละ
ทางเจ้าชู้ทั้งหลาย
<laughs> J เจ แอล สามศูนย์ศูนย์แปดวงเล็บ S สิบห้า เอ แน่ S นี่มาจากหยัง สิบห้า เอ มาจากหยังสร้างหัวมัน
เว้า มา
ก็เลยว่า
ก็เลยว่าคำว่าหากมันยอมทุกอย่างอีหลีละสู้
อีหลีหันแล้ว
สู้บ่ได้ เป็นกูสู้บ่ฮู้ดอก
แต่งใส่ชีวิตคนคักๆพี่น้องเอ้ยแต่งใส่คักๆเลย บาดนี้พวกอกหักพวกลักพังลักขุดก็มาฟังเพลงประเภทจังซี่ท่อนฮุกมันก็ฝังอยู่ในหัวในสมองสมองก็ฟอลงฟอลงเศร้าไปนำเพลงเศร้าเขา เศร้าเขาเศร้าไปเศร้ามาผูกคอตายจ่อยโอ้ยสวัสดีครับ